การลงอักขระเพื่อความขลัง หรือที่เขาเรียกว่าเขียนยันต์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ อาจารย์ภุชงค์มีคำตอบครับ
มีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะฮะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้อะไรเขียนยันต์ครับอาจารย์
เออ
เขียนเสื้อยันต์
อ๋อ
มันแล้วแต่วัสดุนะ
อ่า
ถ้าวัสดุเป็นตะกั่วก็ใช้เหล็กจานเอา
อืม
ครับ
หรือว่าเป็นตะกรุดเนี่ยหนังสืออะไรก็ใช้เหล็กจาน
ครับ
แล้วก็จะใช้เขม่าปัดไว้เป็นตัวหนังสือมาเขม่าก็คือไอ้ใบตองเผาอะ
อืม
แล้วแล้วก็ดูเหมือนกระถานเนี่ยปัดให้ให้ขึ้นเป็นใช่
อ่า ให้ขึ้นเป็นตัวหนังสือนะอาจารย์ครับ
โอ้โห
ทีนี้อันนี้ถามว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
นั่นแหละครับ
ทีนี้เอ่อไอเราในหลักฐานเนี่ยแท้ๆที่หาได้มีจารึกเนี่ยนะมันประมาณพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง
โอ้ย้อนไป
คือคือไปเป็นพันปี
อืมสมัยขอมเลย
เป็น
อ่ะ
นะฮะอ่า
พันปีเลยอ่ะ
อันนี้มันพบที่พิมายนะ
ครับ
ครับ
ปราสาทหินพิมายมันจะมีจารึกว่าเขาทำตะกรุดไง
อืม
ครับ
อืม
ทำตะกรุดแจกทหารอันนี้มีจารึกแน่นอน
ครับ
แต่ไอ้ของเราเนี่ยเจอเจอที่เก่าที่สุดเลยนะมันก็จะเป็นในสมัยอยุธยา
ครับ
อืม
อยุธยาตอนต้นๆ
ครับ
คือหลังพระพิมพ์ที่กุวัดราชบุรณะ
อืม
อันนั้นก็จะมีเขียนยัน
อ๋อ ครับ
เราเลยคิดว่าอันนี้พระพิมพ์หรือพระเครื่องถ้าพระเครื่อง
อืม
โอ้โห
คือคือพระเครื่องรางใช่ไหมพระยันหรือพระพิมพ์ก็คือพิมพ์ออกมา
ครับ ครับ
จะ
อืม
ปลุกเสกไม่ปลุกเสกก็เป็นพระพิมพ์แต่ถ้าพระเครื่องเนี่ยต้องปลุกเสก ปลุกเสกด้วยคาถาด้วยด้วยพลังจิตเนี่ยปลุกเสกไม่ได้ไม่ได้เป็นหน้าที่สืบพระศาสนาอย่างเดียวเป็นกำลังใจให้กับนักรบนักทหารด้วย
อืม
โอ้โห
แต่ลึกๆที่โบราณก็จะใช้สองอย่างไม่ใช่เครื่องรางก็ใช้คาถาเหนียวคาถา
อืม อืมครับ แล้วแล้วอย่างผ้าเนี่ยฮะหมึกนี่เป็นหมึกจีนหรืออะไรอาจารย์
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับผ้าเนี่ยมันจะมีสองประเภทด้วยกัน
ครับ อืม
คือถ้าเผื่อเป็น รุ่นสงครามโลกตั้งแต่สองพันสี่ร้อยแปดสิบยันถึง
อืม
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วจะพิมพ์
อ่าอย่างแผ่นนี้
เพราะว่า
ทีม
แผ่นนี้พิมพ์อ่า
มีบล็อกมีโรงพิมพ์
อ่ามีบล็อกแล้ว
สงครามอินโดจีนอะไรพวกนั้นอ่า
ไอ้อย่างทหารมันเยอะด้วย
ครับ
สงครามอินโดจีน
ก็เลยทำเยอะๆเลย
อ่าครับ
ก็คือยุคนั้นอ่ะก็มีเสื้อยันแจกทหารแหละครับใช่ไหมฮะ
ใช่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 ที่ว่าทหารผีทหารผีชุดเนี้ย
ครับอ่าอืม ชุด
อ๋อ
เนี่ย
นี้เลยนะอาจารย์
ชุดนี้เลยครับ
อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้หลวงพ่ออะไรครับอาจารย์ผมได้มาเป็นสิบปีแล้วผมยังไม่รู้
คือ
<laughs> ต้องถามอาจารย์
คือคือเอาชัดๆนะครับ
ครับ
ก็ถกเถียงกันอยู่ว่าหลวงพ่ออะไร
อ่า
ครับ
ที่เขาเถียงกันถูกหมดเลย
อืม
เพราะว่าเขาจาดจงคงอี
อ๋อ ครับ
เวลาสมัยก่อนเนี่ยสี่ใบเถาเนี่ย
อืม
ครับ
สี่รูปเนี่ยสี่มหาการองค์เนี่ย
อืม
ท่าน ท่านก็จะมาปลุกเสกที่วัดบวร
อ๋อ
หรือวัดชนะสงครามมีสองอย่างพระเจ้าสงคราม
อืม
อันนี้เป็นพิมพ์ใช่ไหมฮะ
ก็เอา เป็นพิมพ์ฮะ
อ่านี่เป็น
พิมพ์ครับ
แต่ว่าพอเวลาเวลาปลุกเสกปุ๊บเนี่ยวัดครึ่งกรรมการครึ่งก็ไป
อ่า
โอเค
แล้วก็ไปให้ทหาร
นะ นะ ทหารแจก้
โอ
แม่ทัพเนี่ยมีหมด
อืม
เครื่องรางของขลังส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยทำตอนวิกฤตทั้งนั้น
อืม
ครับ
ปีหกสิบสงครามโลกที่หนึ่งหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วก็ทำ
อืมอืม อืม
อ๋อ
บังพระยาบึงพญาสุเรนสมเด็จเขียวเหนือนัก
ครับครับ
ก็ทำ
โอ้โห
คือทำเพื่อเอาไปแจกในทหารอันนี้มี
อืมอืม
จะไม่เห็นแน่นอนยืนยันได้ไม่ใช่ว่านึกเองคิดเองแล้วพูดเอง
อืม
โอ้โห
ไม่ใช่มีจดหมายเนี่ย
แล้วนี่ประสบการณ์เป็นไงอาจารย์นี่รูรูนี่กระสุนวะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะเก่าเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้จะเป็นกระสุนหนังกระติก
<laughs>
เสียอาจารย์นี่เขานับถืออาจารย์ไหนเขาก็เอามาเอามาเอามาแล้วก็มารวม
โอ้
มารวมกัน
แล้วมาลงแล้วก็ทำ artwork
อ๋อ
artwork ส่ง
ทำมา
artwork artwork
ลงพิมพ์
อ่าแล้วเรียงตรงไหนอะไรแต่
อ่าเอา
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นยันป้องกันกระสุน
ครับ
มหาอุด
อืม
ครับ
มหาอำนาจ
ครับ
อืม
แล้วก็แคล้วคลาด
โอ้โห
เอาฟังอยู่เพลินๆก็จบคลิปแต่ยังมีต่อนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์ลี้ลับเกี่ยวกับยันต์ไม่ว่าจะเป็นบนแผ่นโลหะ ตะกรุด บนผืนผ้า หรือบนผิวหนังที่เราเรียกว่าการสักมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ